ไอเดียประตูบูทหลังบ้านค่ะทุกคนติดเอาไว้อุ่นใจกว่านะคะโอ้โหวันนี้อากาศดีมากประตูบ้านของเราเนี่ยก็มักที่จะมีประตูหลังเนาะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะอย่างเช่นบ้านหลังนี้วันนี้เนี่ยเขาเปิดรับลมข้างหลังบ้านค่ะถ้าไม่มีประตูเหล็กดัดเนี่ยก็คงจะแมงเข้ายุงเข้าเหล็กดัดประตูบูทบานนี้เป็นอีกหนึ่งบานที่หลายๆหลังเขาจะพกติดไปเวลาทำการสั่งซื้อก็ต้องมีกันทุกบ้านแน่นอนนะคะตรงนี้เนี่ยเตือนใจการช่างออกแบบมาให้มีมือจับเขาควายค่ะตัวนี้นะถูกใจลูกค้ามากๆเลยเพราะว่าอะไรเอ่ยเมื่อก่อนเราใช้กลอนใช่ไหมเราก็ใช้กลอนในการไม่ให้ประตูมันเด้งเนาะแต่ว่าตรงนี้เขาทันสมัยมากขึ้นแล้วเขาใช้มือจับเขาควายเอาดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะเป็นเหล็กดัดประตูบูทลายตารางค่ะมาพร้อมกับมุ้งลวดที่สามารถถอดทำความสะอาดได้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากถอดกลัวจำสลับบานอีกแนะนำเนี่ยเอาผ้านุ่มๆแบบนี้ค่ะชุบน้ำให้หมาดๆนิดนึงนะคะจะเป็นไม่ว่าจะเป็นน้ำซันไลต์หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของเราเนี่ยแล้วเราก็เช็ดแบบนี้ ปึ๊บ ผ้ามุ้งที่อิงเลือกใช้จะเป็นผ้ามุ้งไฟเบอร์ก็คือถ้าเป็นงานสีดำเนี่ยเราก็เลือกผ้ามุ้งไฟเบอร์สีดำด้วยไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าหรือว่าได้ยินเสียงที่อิงกำลังแบบขูดอยู่ตรงนี้ปะตัวผ้ามุ้งเขาจะมีความนุ่มมือค่ะตัวนี้เนี่ยก็กันยุงกันแมลงได้ดีค่ะอายุการใช้งานดีนะเกิดว่าเขาไม่โดนของมีคมอ๋ออย่างหนึ่งที่เขาไม่ค่อยทนก็คือเขาไม่ค่อยทนกับของมีคมค่ะไม่เหมือนมุ้งลวดสมัยก่อนเนาะแต่ว่าจะไม่บาดมือเหมือนมุ้งสมัยก่อนและนี่นะคะก็คือประตูบูทพร้อมมุ้งลวดจากเตือนใจการช่างค่ะพร้อมมือจับเขาควายที่ลูกค้าเตือนใจให้ความชอบกันเป็นอย่างดีถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะงานเหล็กดัดประตูพร้อมมุ้งลวดค่ะในเขตภาคอีสานแล้วอยากทราบราคาประเมินนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เตือนใจการช่างตามคอนแทคถิงให้ไว้นี้ได้เลยนะคะ